ครับวันนี้ก็ได้อาราธนาของดีมาอีกเล่มหนึ่งนะครับพี่พินเพื่อนครับเป็นมีดเทพศาสตรา หลวงพ่อกันวัดเขาแก้วนะครับผมนี่ครับห่อใส่ผ้าขาวไว้อย่างนี้นะครับเป็นความเชื่อเราต้องเอาสิ่งของที่ ขาวบริสุทธิ์นะครับเก็บไว้อย่างดีนะครับครูบาอาจารย์ท่านบอกว่าอย่างนี้นะครับพี่พินเพื่อนครับ เป็นความเชื่อของ ใครของมันของใครของท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับพี่น้องครับ ครับ อี พี นี้มาชมมีด ด้ามงอฝักงอนะครับผมพูดเต็มก็ได้นะครับพี่น้องครับเดี๋ยวโดนปิด <laughs> ผิดกฎนะครับพี่พินเพื่อน นะครับเป็นของหลวงพ่อกันวัดเขาแก้ว นะครับผมหรือว่าเป็น หลวงพ่อเดิมนะครับผมหลวงพ่อเดิม ยุคปลายของหลวงพ่อเดิมนะครับ ครูบาอาจารย์ท่านก็บอกว่าหลวงพ่อเดิมนะครับมีดรุ่นนี้หลวงพ่อเดิมได้ร่วมปลูกเสกด้วย นะครับหลวงพ่อเดิมได้ร่วมอธิษฐานจิตปลูกเสกด้วยพร้อมกับหลวงพ่อกันวัดเขาแก้วนะครับผมเพราะว่าท่านเป็นลูกศิษย์ หลวงพ่อเดิมนะครับผม หลวงพ่อกันวัดเขาแก้วนี้ท่านสร้างมีด นะครับมีทั้งควานช้างมีทั้งขนาดกลางและขนาดเล็กนะครับพี่ๆเพื่อนครับหรือว่ามีดปากกานะครับผมมีสามไซส์สามขนาด นะครับมีดท่านเริ่มสร้างประมาณปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ถึงปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด นะครับหลวงพ่อกันวัดเขาแก้วนะครับผมท่านสร้างหลัง จากหลวงพ่อเดิมนะครับผมหลวงพ่อเดิมท่านก็เริ่มสร้างมีดมาประมาณปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก ประมาณนี้นะครับพี่ปินเพื่อนครับมาดูมีดเล่มนี้นะครับด้ามงอฝักงอ มาเช็คความยาวกันนะครับความยาว ตั้งแต่ปลายนะครับ รวมฝักทั้งด้ามนะครับ ก็อยู่ที่ เก้านิ้วครึ่งนะครับพี่ปินเพื่อนเก้านิ้วครึ่งนะครับทั้งด้ามและฝักนะครับยังไม่ถอด พี่ปินเพื่อนครับเก้านิ้วครึ่งนี้เขาเรียกว่า ยังไม่ถึงควานช้างนะครับยังเป็นมีดไซส์กลางอยู่หรือหรือว่าหรือว่าเรียกอีกอย่างก็คือมีดไซส์กระเทยนั่นเองนะพี่เพื่อนครับ นี่ครับด้ามงอฝักงอ แหมรัด แหมรัดเป็นสามกษัตริย์นะครับนี่ครับเป็นแหมรัดสามกษัตริย์ ไม่ใช่เป็นเงินนะครับผมนะครับเป็น ออกไปทางแปะตั้งนะครับพี่ปินเพื่อนออกคล้ายๆคล้ายๆกับเนื้อผสมนะครับเหมือนเนื้อผสมแต่ว่าเขาแต่เขาเรียกว่าแปะตั้งนะครับ ก็มีทั้งสีทองแล้วก็สีทองเหลืองก็มีนะครับคือแหมรัดนะครับผมมีทั้งทองแดงและทองเหลือง ออก ออกทองแดงออกคล้ายๆนาคนะครับพี่ปินเพื่อน นะครับออกคล้ายๆนาคนะครับ ออกคล้ายๆนาคเพราะว่าออกสี อมชมพูนิดๆนะครับผมนะครับผม อย่างที่ว่าเป็นมีดสามกษัตริย์ครับเงินทองนาค นะครับ แต่ส่วนตัวผมผมว่าน่าจะไม่ใช่เงินนะครับถ้าเป็นเงินก็จะเป็นเงินไม่เต็ม เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรอกนะครับพี่เพื่อนครับนี่ครับสีขาว ออกถ้าเป็นเงินก็ก็จะออกเป็นสีนวล นวลตากว่านี้นะครับจะไม่เลื่อมอย่างนี้นะครับพี่เพื่อนครับนี่ครับมีดสามกษัตริย์นะครับเป็นมีดสามกษัตริย์นะครับผมนี่ครับแหมรัดจะเป็นแบบนี้ นะครับ แหมที่ฝักจะมี สี่เส้นนะครับนะครับมีสี่เส้นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับผมเออมีห้าเส้นขอขอไปด้วยนะครับพี่เพื่อนครับ ผมกล้องบังนะครับผมมองไม่เห็นนะครับแหมฝักจะมีห้าเส้นนะครับผมห้าเส้นห้าที่รัดนะครับผม ตรงด้ามจะมีสอง สองเส้นนะครับสองที่รัดครับพี่น้องครับ เรียกอีกอย่างก็เป็นแหม บางคนก็เรียกแหนก็แล้วแต่จะเรียกนะครับพี่เพื่อน นะครับมาส่องดู เนื้อหา ของงอกันนะครับพี่เพื่อนครับ นี่ครับ ผมพยายามจะหันกล้องให้ดู แบบชัดๆไม่ชัดเลยนะครับพี่วินเพื่อนเพราะว่า แดดไม่มีครับวันนี้ครับครึ้มฟ้าครึ้มฝนทั้งวัน นี่ครับ เนื้อของงอแท้ๆนะครับผมแต่น่าจะเป็นงอ อ่า งอ งอ เขาเรียกอะไรงอชออ่อน <laughs> พูดเต็มๆไม่ได้ครับงอชออ่อนนะครับไม่ใช่งอชอแก่นะพี่พินเพื่อนครับ นี่ครับ ออกไปทางขนายแหละครับพี่พี่น้องครับบางคนก็เรียกขนายนะครับ ก็อยู่ในส่วนของงอเหมือนเดิมนะพี่วินเพื่อนครับนี่ครับ ออกฉ่ำๆอย่างนี้นะครับออกฉ่ำๆอย่างนี้ ไม่ใช่ พลาสติกนะครับพี่วินเพื่อนครับแล้วก็ไม่ใช่เรซินนะครับรับประกันเลยครับผมไม่ใช่เรซินไม่ใช่พลาสติก นี่ก็แหมรัดก็ นี่ครับแหมรัด เป็นเงินทองนาคนะพี่วินเพื่อนครับ นะครับมีความฉ่ำนะครับ มีความฉ่ำนะครับถ้าของแท้จะมีความฉ่ำอย่างนี้ พี่เป็นเพื่อนครับจะมีความฉ่ำเหมือนกับเม็ดขนุนนะครับวิธีดูงอ นะครับผมเหมือนกับเม็ดขนุนเลยมีปิดทองคำเปลวด้วยนะครับมีดเล่มนี้มีปิดทองคำเปลวด้วย นะครับปิดทองคำเปลว นะครับ นี้ยังขนาดยังไม่ถอดนั่นเนี่ย ครับสวยงามเห็นไหมครับปอกมีคราบ ใครของตะกันนะครับขึ้นเต็มเลยนะครับคราบ เก่าความเก่านะครับเพราะว่ามีดท่านสร้างมาตั้งแต่ปีสองสี่เก้าห้าท่านเริ่มสร้างมีดนะครับหลวงพ่อกันวัดเขาแก้วจนถึงปีสองพันห้าร้อยสิบเอ็ดนะครับ นี่ครับ มีดเล่มนี้ไม่สั่นไม่คลอนนะครับแน่นเปี้ยนะครับพี่น้อง ดูครับนี่คือด้ามนะครับพี่เพื่อนครับเห็นไหมครับจะมีความฉ่ำนะครับถ้างอแท้จะมีความฉ่ำแบบนี้ เหมือนกับเม็ดขนุนเลยนะครับ ดูมีความใสความฉ่ำ นะครับ ตรงท้ายด้ามจะปิดทองคำเปลวด้วยนะครับ ปิดทองคำเปลว ด้านในลงไปเหมือนกับมีมวลสารอะไรสักอย่าง นะครับฝังอยู่ด้านใน คือผมได้ส่องดูชัดๆแล้วนะครับพี่พี่เพื่อนครับนี่ครับ เหมือนกับหลวงพ่อท่านได้อุดมวลสารไว้ที่ท้ายท้ายด้าม หรือว่าจะเป็นตะกรุดก็ไม่แน่นะครับเพราะว่าปิดทองคำเปลวผมไม่อยากจะแกะออกมาดู ทองคำเปลวก็ทองคำเปลวเก่านะครับไม่ใช่เพิ่งปิดใหม่นะพี่พี่เพื่อนครับนี่ครับ มาดูด้านในกัน ขออนุญาตนะปู่เด้อ นี่ครับ เป็นมีดขนาดเก้านิ้วครึ่งความยาวด้ามและฝัก ทีนี้เราจะมาวัดความยาวของใบนะครับ ความยาวของใบ ความยาวของใบอยู่ที่ห้านิ้วพอดีนะครับพี่พินเพื่อนครับความยาวอยู่ที่ห้านิ้วนะครับ ห้านิ้วพอดีขนาดพอดีพอดี รวมทั้งด้ามด้วยก็อยู่เก้านิ้ว เกือบเก้านิ้วครึ่งนะครับเก้านิ้วอ่านี้เก้านิ้วสามมิลนะครับเก้านิ้วสามมิล ครับพอดีรวมด้ามและฝักก็อยู่เก้านิ้วครึ่ง ขนาดไซส์กลางนะครับเป็นมีดขนาดกลางของหลวงพ่อกันวัดเขาแก้ว ซึ่ง มีความ สวยงามนะครับผมมีความสวยงามมาก ที่ว่าสวยงามก็เพราะว่าใบมีด จะไม่มีสนิมนะครับผมไม่ค่อยมีสนิมนะครับ น่าจะเป็นเหล็ก น่าจะเป็นเหล็กผสมนะครับพี่บินเพื่อนน่าจะเป็นเหล็กผสม ครับพี่บินเพื่อนครับส่วนตัวผมว่าเป็นเหล็กผสมที่ไม่ไม่เน้นไปทางตะปูสังฆวานรนะครับเพราะว่าเหล็กพวกนั้นจะทำให้เกิดสนิมนะครับ ที่เขาเรียกกันว่าเหล็กขาวนะครับนี่ครับจุดที่เป็นสนิมก็จะมีไม่กี่จุดเอง นะครับนี้นี้จุดหนึ่งนะครับ สนิมขึ้นอันนี้ ได้มาวันแรกสนิมขึ้นเต็มนะครับ สนิมขึ้นเต็มแต่แต่ไม่ค่อยมีเยอะ แต่ไม่ค่อยมีสนิมเยอะนะครับพี่บินเพื่อน ยังมีขาวๆอยู่ผมได้มาเอาน้ำมันจันหอมนะครับมานำนำน้ำมันจันหอมมา เช็ดนะครับใช้อะไรใช้กระดาษทิชชู่เช็ดนะครับพี่เพื่อนครับนี่ครับ นะครับ ตรงโคนมีด ตรงนี้จะมี ทองคำเปลวปิดด้วยนะครับพี่บินเพื่อนครับมีดไม่มีการสั่นคลอนเลยแน่นเปี้ยนะครับนี่ครับ ตรงนี้ก็มีนะครับเนี่ย ตรงนี้ก็มีนะครับ ทองคำเปลว นี่คือเอกลักษณ์ของ ช่างนะครับผมช่างพระยุหะนะครับผม ช่างพระยุหะคีรีนะครับสร้างเพราะว่าท่านหลวงพ่อกันท่านได้จ้างช่างนะครับ มีประวัตินะครับที่มาที่ไป ท่านท่านได้จ้างช่างพระยุหะนะครับพระยุหะคีรี ตีมีดให้ท่านแล้วก็นำมาปลูกเสกที่วัด นะพี่พินเพื่อนครับนำมาปลูกเสกที่วัดก็มีเยอะแยะเหมือนกันนะครับไม่ใช่ว่าเฉพาะทางหลวงพ่อทำอย่างเดียวนะครับท่านก็ทำไม่ไหวหรอกครับท่านก็ต้องจ้างช่างนะครับผมจ้างช่างพระยุหะนะครับ ตีมีดให้ท่านแล้วก็นำมาปลูกเสกที่วัดนะครับพี่พินเพื่อนนี่คืออัก อักขระยันต์ ครับมาส่องดูกัน ผมจะจับไม่ค่อยถนัดต้องขออภัยนะครับนานๆทีมี <laughs> อัดคลิปเกี่ยวกับมีด มันไม่เหมือนพระนะครับมันจับยาก ใกล้กับโทรศัพท์ก็อย่างนี้แหละ นี่ครับมาดูอักขระยันกันเห็นไหมครับ เป็นยันตัวตอกเห็นไหมครับอ่านี่คงจะเป็นนะโมพุทธายะใช่ไหมครับใบมีด ก็เหมือนกับมีดหลวงพ่อเดิมนะครับเหมือนกับมีดของครูบาอาจารย์ของท่านเป๊ะเลย นะโมพุทธายะนะครับเนี่ย ตัวตอกจะเป็นอย่างนี้พี่พี่เพื่อนนี่ครับตัวตอก นี่คืองานตอกมืองาน handmade ก็ว่าได้เห็นไหมครับตัวตอกเป็นร่องลึกๆอย่างนี้ นะครับ ก็แล้วแต่ช่างนะครับอย่างเช่นมีดหลวงพ่อลุ่งวัดหนองศรีนวลนี้ ส่วนมากตัวตอกจะไม่ค่อยลึก นะครับจะไม่เหมือนมีดหลวงพ่อเดิมกับหลวงพ่อกัน ตัวตอกจะมีความลึกนะครับพี่น้องครับร่องตอกร่องของการตอกจะมีความลึก นะครับจะมีแฉลบบ้างนะครับ ดูง่ายสบายตาครับพี่พินเพื่อน นะครับจะมีแฉลบบ้างนะครับตรงบ้างไม่ตรงบ้างอย่างนี้ แล้วก็ไม่เสมอต้นไม่ไม่เสมอกันซะทีเดียวนะครับพี่น้องเห็นไหมครับในร่องลึกๆก็จะมีคราบสนิมขึ้นประปราย เต็มเป็นบางจุด นะครับนี่ครับ นะโมพุทธายะเห็นไหมครับตัว ตัวยะนี้เหมือนกับสลีนี้จะมีการแฉลบเห็นไหมครับ นี่คือการตอกมืองานงานแกะมือตอกมือ ครับพี่น้องครับตีมีดก็ตีด้วยมือนะครับไม่ใช้ไม่มีเชื่องไม่มีเครื่องจักรเหมือนกับยุคปัจจุบันนะพี่น้องครับ นี่ครับวิธีการดูผมก็ดูอย่างนี้แหละ นะครับ ดูเองครับเราดูเป็นเราก็ดูเองไม่ต้องไปให้ใครดูให้ เพราะว่าเดี๋ยวเขาสวด <laughs> เราต้องศึกษาเองทุกอย่างครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องรางหรือว่าพระเครื่อง นี่ครับ ดู ความเป็นธรรมชาติของการตอก เชิงช่างของช่างพยุหคีรีนะครับนี่ครับ จะมีแฉลบบ้างมีปิ้นหน้าปิ้นหลังบ้างอย่างนี้นะครับเพราะว่าไม่เหมือนเครื่องจักร ความละเอียดจะไม่ไม่เหมือนไม่ไม่มีนะครับพี่น้องครับเห็นไหมครับ นี่คือมีดที่ทันยุคหลวงพ่อกันวัดเขาแก้ว นะครับ เชื่อกันว่านะครับผมว่าหลวงพ่อเดิมท่านท่านได้มาร่วมปลูกเสกด้วย นะครับ ท่านได้มาร่วมปลูกเสกด้วยนะครับเป็นมีด มีดยุค ยุคต้นยุคกลางนะครับมีดมีดเล่มนี้น่าจะเป็นยุคกลางนะพี่พินเพื่อนครับส่วนตัวผมว่าเป็นยุคกลางนะครับเห็นไหมครับ สนิมก็ไม่ไม่ค่อยหนานะครับมีก็มีเป็นบางจุด นะครับเห็นไหมครับร่องเลือด อ่าไม่ชัด ครับดูความเป็นธรรมชาติของมีดหมอ หรือว่ามีดเทพศาสตรา ส่วนมากจะเรียกกันมีดเทพศาสตรานะพี่น้องครับมีดเป็นมีดหมอเป็นยังไงไม่รู้เหมือนกับ สายดำ <laughs> ส่วนตัวผมนะครับ นะครับเหมือน กับสายดำนะครับ มาดูช่วงปลายมีดเห็นไหมครับนี่ครับ ความเป็นธรรมชาติสนิมขึ้นประปรายแต่ไม่เยอะนะครับเพราะว่าเป็นเหล็ก ที่ไม่กินสนิมเยอะนะครับส่วนมันขึ้นอยู่กับส่วนผสมนะครับผม ส่วนผสมหรือว่าขึ้นอยู่กับเหล็ก เหล็กที่นำมาตีมีดนี้อาจจะไม่เป็นเหล็กที่ ไม่ไม่มีสนิมขึ้น เยอะเหมือนกับตะปูสังฆวานรแล้วก็ เสา กระโดงเสาเสาเอกของโบสถ์อย่างนี้ ครับผม อันนี้น่าจะเป็นเหล็กขาวที่ หรือว่าจะเป็นเหล็กล้อเกวียนอย่างนี้ บางท่านก็บอกว่าเป็นปีกเครื่องบินก็มีนะครับพี่น้องครับ คือมีหลากหลายมากนะครับสัตตโลหะของท่านที่นำมา เป็นมวลสารนะครับในการตีมีด ครับพี่น้องเห็นไหมครับรอยแฉลบ นี่ครับเห็นชัดๆเลยรอยแฉลบ นะครับปลายมีดก็เป็นสนิมอยู่นะครับพี่วินเพื่อน เจ้าของเดิมอาจจะเคยใช้มานะครับ เรามาดูอีกด้านนะครับ อันนี้ลายน่องสิงนะครับพี่น้อง นะครับลายน่องสิง นะครับ ร่องจะไม่ไม่เท่ากันนะครับ ดูง่ายๆอย่างนี้แหละครับ อืมไม่ใช่โรงงานทำดูไม่ต้องส่องก็ได้ครับมีด โรงงานหรือว่ามีดทำมือ ดูง่ายสบายตา เห็นไหมครับไม่มีรอยแฉลบเลยก็ไม่มีความละเอียดนะครับความละเอียดจะไม่ไม่ไม่ละเอียดจะไม่ละเอียดเท่ากับเครื่องจักรนะครับ ร่องเลือดเมื่อก่อนเขา ในยุคก่อนไม่มีเครื่องจักรนะครับพี่น้องครับ ไฟฟ้าก็ไม่มีหรอกครับ ในยุคนั้นนะครับพี่พี่น้องครับ คงจะเป็นกบใสเหล็กนะครับผมมา ทำเก็บรายละเอียดครับหลังจากตีเสร็จก็จะทำกบใสเหล็ก เหมือนกับเครื่องโม่หินนี่แหละนะครับมาโมมาใสใสใส เก็บรายละเอียด สวยงามเห็นไหมครับ ด้ามงอฝักงอ นี่ครับด้ามงอแตกรากผักชีอย่างนี้ นะครับ แตกลายงอเขาเรียกเขาเรียกว่าแตกลายงอถ้าเป็นพระสมเด็จแตกลายงอนะครับถ้าแตกลายสังคโลก จะแตก อีกอีกแบบหนึ่งนะครับจะไม่แตกแบบนี้ถ้าแตกเป็นลงมาอย่างนี้เขาเรียกแตกลายงอของแท้นะครับพี่น้องนี่ครับ มีดสามกษัตริย์หลวงพ่อกันวัดเขาแก้ว เป็นอะไรที่โอ้โห สมบูรณ์มากนะครับ perfect มากครับพี่น้องครับเป็นมีดที่ผมได้มาเล่มนี้ผมหวงมาก นะครับผมผมมีเล่มเดียว ก็ได้มีโอกาสมาลงให้พี่ๆเพื่อนรับชมกัน ผมก็ไม่คิดว่าจะได้มานะครับต้องขอบคุณพี่ที่ให้มานะครับ แกเป็นคนจังหวัด ทางภาคอีสานนี่แหละนะครับผมจังหวัดอุบลราชธานีก็ไปมีครอบครัวอยู่ที่เชียงใหม่นะครับผมก็ได้ เช่าหาบูชาต่อจากแกมานะครับผม นะครับพี่น้องครับต้องขอบคุณแกมากนะครับพี่เพื่อน นี่ครับสวยงามตามท้องเรื่องมีดเทพศาสตรา นะครับผม หลวงพ่อกันวัดเขาแก้ว นะครับดูด้านใน ตรงด้านในก็จะมีความแห้งนะครับ ด้านในจะมีความแห้งนะครับของด้านในของงอเห็นไหมครับ แห้ง แล้วก็มีรอย ชักเข้าชักออกเห็นไหมครับ ครับดูง่ายๆดูผมดูแบบนี้แหละผมไม่ดูอะไรมากมายครับพี่เป็นเพื่อน ครับมีดเล่มนี้แน่นเปี้ยนะครับ โชคดีที่ผมได้มานะพี่เป็นเพื่อนครับ ที่แรกก็ไม่คิดว่าพี่เขาจะให้มา <laughs> ได้มาประมาณสองปีกว่าๆแล้วครับมีดเล่มนี้ครับ สองสาม ปีประมาณนี้แหละ นะพี่น้อง นะครับแน่นเปี้ยเลยนะครับ ความยาวใบนะครับห้านิ้ว รวมด้ามและฝักเก้านิ้วครึ่ง ขนาดพอดีพอดี พกติดตัวขนาดพอดีเลย ถ้าสั้นกว่านี้ผมผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ครับถ้าสั้นเกินไป เวลาเราเข้าป่ามันไม่อุ่นใจเหมือนกับมีดยาว นะครับไม่ใช่ว่าเราจะมารักษา คนที่โดนคุณไสยหรือว่าโดนผีเข้าอะไรอันนั้นไม่เป็นไม่เป็นไรนะครับแต่เวลาเดินเข้าป่าหรือว่าเข้า ใน ไปทำธุระต่างจังหวัดอย่างนี้ผมจะพกยาวๆอย่างนี้เลยขนาดเก้านิ้วด้ามและฝักนะครับอย่างต่ำไม่ไม่ขาดเก้านิ้ว ด้ามและฝักแต่อย่าพกเข้าสถานที่ต้องห้ามนะครับอย่างกับเซเว่นธนาคารอย่างนี้ <laughs> เตรียมตัวแย่นะครับผม ถ้าเป็นมีดปากกาขนาดสาลิกาสองนิ้วครึ่งนะครับผมมีดปากกาก็สี่นิ้ว เป็นขนาดสาลิกาก็สองนิ้วครึ่งอันนั้นไม่เป็นไรนะครับผมพกได้ ขนาดเข้าเซเว่นผมก็เคยก็เคยเข้านะครับไม่ไม่เป็นไรครับมีดขนาดสาลิกาหรือว่าปากกาเอาละครับ อี พี นี้ไว้แค่นี้ก่อน นะผมมาชมมีด หลวงพ่อกันวัดเขาแก้วนะครับผมเริ่มสร้างท่านเริ่มสร้างมีดตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ประมาณนี้นะครับพี่น้องครับมีดเล่มนี้ ส่วนตัวผมก็ว่าเป็นยุคกลางของหลวงพ่อกันวัดเขาแก้วนะครับผมหลวงพ่อกันวัดเขาแก้วนะครับพี่น้องครับ เชื่อว่ามีหลวงพ่อเดิมเป็นอาจารย์ของท่านมาร่วมปลุกเสกด้วยนะครับพี่น้องครับนี่ครับ เอาละครับ อี พี นี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับพี่น้องครับท่านใดที่เข้ามารับชมรับฟังก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญพบกันใหม่ อี พี หน้าครับสวัสดีครับ